เอาละถึงเวลาปลอมตัวเออ <coughs> เออ เออ เออ
หืม
เออ
อะไรมาเอิบเอิบอยู่ได้ฮะ
อืม คือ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 ว่าพี่สาวครับผม ไม่มีเงินเลยอะครับขอตังค์ซื้อข้าวหน่อยได้ไหมอะ
นี่มือเท้าก็มี ทำไมไม่รู้จักทำมาหากินหาเงินหาทองฮะ วันๆเนี่ยจะเอาแต่ขอเงินคนอื่นอยู่แบบนี้เหรอ
เออ คือว่าผมไปสมัครงานมาหลายที่แล้วอะครับพี่สาวแต่ว่าไม่ยังไม่มีที่ไหนรับผมเลยวันนี้ผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะครับพี่สาวช่วยเลี้ยงข้าวผมสักจานได้ไหมอะ
โอ้ยไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงเว้ย แค่ตัวฉันเนี่ยวันวันหนึ่งฉันก็จะเอาไม่รอดอยู่ละทำไมฉันต้องไปเลี้ยงแกด้วยฮะ
แต่ว่าพี่สาวออกจะแต่งตัวสวยนี่ครับพี่สาวคงจะมีเงินเลี้ยงข้าวผมสักจานได้ไหมอะ
เนี่ยมันเงินก้อนสุดท้ายของฉันละ ฉันอะทุ่มเทกับมันมาก
เอ่อทำไมล่ะครับทำไมพี่สาวต้องเอาเงินก้อนสุดท้ายมาแต่งตัวสวยด้วยอะ
ก็ฉันจะลงแข่งขันบ้านั่นไง ถ้าเกิดว่าแม่ของฉันดันไม่ล้มละลายชีวิตของฉันก็คงไม่ต้องลำบากหาไล่จับผู้ชายแบบนี้หรอก เมื่อก่อนฉันอยู่แต่ในบ้านอยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็ได้กิน แต่ชีวิตของฉันตอนนี้มันกลับต้องดิ้นรน เพื่อมาลงแข่งขันที่อยากจะเป็นเมียเศรษฐี แต่ก็ยังดีที่ไอ้หมอนั่นน่ะหน้าตามันก็ยังดีอยู่ถึงแม้ฉันจะไม่ได้ชอบมัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือซะว่าฉันจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่สุขสบายเหมือนเดิม
เอ่อมันจะคุ้มจริงๆเหรอครับพี่สาวถึงขั้นต้องเอาร่างกายเข้ามาแลกขนาดนี้มันคุ้มจริงๆแล้วเหรอครับ
จะคุ้มไม่คุ้มมันก็เรื่องของฉันน่ะ อย่างนายอ่ะมันไม่เคยเข้าใจหรอก ไปซะ เฮ้ย
เออ
อย่าตายซะตายซะแก
เดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะพอก่อนพอก่อน
แกตายซะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยนี่มันสังเวียนมวยนะจะมาให้หยุดอยู่ได้
เออคือคือคือว่าก็ใจเย็นๆก่อนก็ได้นี่อันนี้ขึ้นมาถึงก็ต่อยเลยต่อยเลยอ่ะ
ก็ฉันอยากระบายนี่นะฉันมาที่นี่เพื่อจะระบายไม่ใช่จะมายืนคุยไร้สาระอะไรกับนายแบบนี้
เออโอ้ยแล้วไปโกรธอะไรมาขนาดนั้นล่ะครับพี่สาว
ก็โกรธพ่อกับแม่ฉันไงบังคับให้ฉันมาลงแข่งอะไรก็ไม่รู้มาเป็นเมียไอ้เศรษฐีไอ้บ้านหนุ่มนั่นฉันต้องมาคอยตามเป็นผู้หญิงหวานอย่างที่ไอ้นั่นบอกมันเป็นใครกันถึงมาสั่งฉันนู่นนี่ถ้าไม่ติดว่าพ่อกับแม่ฉันบังคับอะนะฉันสัตว์นานไปแล้ว
เออ เออถ้าเกิดว่าพี่สาวไม่อยากลงการแข่งขันนั้นจริงๆก็ไม่มีเหตุผลที่พี่สาวต้องไปแข่งนี่ครับ
ก็พ่อแม่ฉันบังคับไงพ่อแม่ฉันอะ อยากให้ฉันน่ะไปเป็นผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงแล้วก็มีสามีมีลูกใช้ชีวิตสบายๆเหมือนกับในโลกนิทานแต่ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นฉันมีความฝันว่าอยากจะไปเที่ยวรอบโลกฉันฝึกมวยฉันซ้อมมวยก็เพื่อที่จะไว้ป้องกันตัวเวลาฉันไปเที่ยวรอบโลกนี่แหละเผื่อว่ามีใครทำอะไรฉันฉันจะได้ไม่ต้องกลัวไง
ทำไมถึงได้อยากไปเที่ยวรอบโลกล่ะครับ
นายอ่ะไม่รู้หรอกว่าการที่ได้ใช้ชีวิตอิสระการได้ไปเที่ยวที่ไหนคนเดียวการที่ได้ไปเจอผู้คนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆอ่ะมันมีความสุขมากเลยนะมันทำให้ฉันได้รู้ว่านี่แหละคือการใช้ชีวิตอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่กับคนเดิมๆสถานที่เดิมๆนั่นมันไม่ใช่ฉันอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปทำตามในแบบของพี่สิครับ
ฉันก็อยากจะทำแต่ว่ามันทำไม่ได้อ่ะ
ทำได้สิครับ มันอยู่ที่พี่ตัดสินใจอ่ะ
นายอ่ะไม่ต้องมาพูดแล้วถึงเวลามาต่อยกับฉันได้แล้วมาเอ้ย
เออไอ้ยโอ้
เอาแพ้แล้วเหรอเนี่ย
ยไอ้ยายบ้านั่นหมัดหนักมัน
เออนี่เป็นไรมากไหมคะ
เออเออเฮ้ยเธอ
หึ
เออเออเปล่าเปล่าครับ ไม่เป็นไรมากครับแค่ขึ้นไปซ้อมมวยเล่นๆแล้วก็พาทานิดนึงอะครับ
อ๋อ ก็นึกว่าเป็นลมซะอีก เออนี่ว่าแต่ทำไมฉันคุ้นๆเสียงนายจังเลยอ่ะ เราเคยรู้จักกันไหม
แบบไม่รู้หรอกครับ เราจะไปรู้จักกันได้ไงล่ะครับ คือผมเป็นคนเร่ร่อนนะครับ เพิ่งเคยมาแถวนี้ครั้งแรก
คนเล่ร่อนเหรอเนี่ย ทำไมดูเสื้อผ้านายก็ดูแพงอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ คือเมื่อวานมีเศรษฐีแถวนี้เขาบริจาคมาให้นะครับ แล้วผมก็เพิ่งใส่ มันก็เลยยังไม่ค่อยเปื้อน
อืม แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นนายกินอะไรหรือยังอ่ะ ให้ฉันซื้อข้าวเลี้ยงไหม
เออ ใจดีจังเลยนะครับ
ไม่เป็นไร เล็กๆน้อย
เออไม่เป็นไรหรอกครับ คือผมกินข้าวมาแล้ว ว่าแต่พี่สาวมาทำอะไรอยู่แถวนี้เหรอครับ
ๆอืม ฉันแค่มาลองเปิดใจน่ะ
อะฮะ หมายความว่าอะไรเหรอครับพี่สาว
คือฉันแค่มาลงแข่งขันเพื่อที่จะเป็นภรรยาของเจ้าของตลาดนี้อะ
เออพี่สาวอยากจะเป็นเมียของเขาคนนั้นเหรอครับ
<laughs> จริงๆ ฉันแค่อยากมีใครสักคนน่ะ
เออฮะ
คือว่าแม่ของฉันน่ะ เขาบอกฉันว่าถ้าฉันอายุครบ ยี่สิบห้า เมื่อไหร่อ่ะ แม่จะให้ฉันออกมาหาแฟนเป็นของตัวเองอ่ะ ฉันก็เลยออกตามหาผู้ชายที่ฉันชอบไปทั่วเลย แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ พอเห็นว่ามีการประกาศแข่งขันนี้ ฉันก็เลยเฮ้ยน่าสนุกดีนะ ก็เลยมาลองอ่ะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็หาใหม่
เออมีคนแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ยนึกว่ามาเพราะเรื่องเงินซะอีก
<laughs> พ่อแม่ฉันรวยกว่าเขาอีก ฉันไม่ได้ต้องการเงินเขาหรอก งั้นฉันไปก่อนนะ
เอ่ออ่า อะไรของยายบ้านนี่วะ <coughs> เอาล่ะทุกคน นี่คือบททดสอบขั้นสุดท้าย ฉันจะให้พวกเธออะสุ่มเลือกที่ตักน้ำแล้วก็ตักน้ำจากบ่อเนี่ยขึ้นมากิน
หึแค่นั้นเองเหรอคะ
แต่ว่าฉันน่ะได้ใส่ยาพิษไว้ในที่ตักน้ำแล้ว จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะไม่โดนยาพิษ
ฮะแล้วอีกสองคนอ่ะ
สองคนที่โดนยาพิษก็จะต้องตายไง
เฮ้ยแกจะบ้าเหรอฮะเล่นกันถึงตายเลยเหรอแบบเนี้ยฉันไม่เอาด้วยคนแล้วล่ะเฮ้ย
อ่ะเอ้าเออ ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปหนึ่งถ้าอย่างนั้นพวกเธอสองคนก็เลือกเอาแล้วกันนะว่าจะเอาอันไหน
เออนี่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 ฉันขอถามคุณตินก่อนได้ไหมคะว่าว่าเพราะอะไรทำไมถึงเล่นแรงขนาดนี้อะคะ
นี่การที่จะมาเป็นภรรยาของฉันน่ะไม่ใช่แค่สวยเก่งอย่างเดียวนะพวกเธอเองก็ต้องมีดวงที่ดีเพื่อที่จะมาส่งเสริมธุรกิจของฉันด้วย
แต่แต่แต่ว่ามันมันต้องถึงตายเลยเหรอคะ
แต่ว่าถ้าแลกกับการที่เธอเป็นผู้ชนะได้เป็นเมียฉันได้มาใช้สมบัติของฉันมันก็คุ้มนี่ไม่ใช่หรอ
เออ
ถ้างั้นฉันเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ
อีใหญ่นี่ถ้างั้นฉันเลือกอันหน้าของฉันก็ได้ค่ะแล้วอีกอันนึงอะ
ปล่อยมันไว้ไง
ฮะฉันคิดอะไรออกละ
หึ
ก็ไหนๆมันก็มาสามอันแล้วไม่ใช่เหรออีกอันที่พวกเราไม่เลือกอะคุณตินก็กินเองไปเลยสิคะ
อะฮะให้ผมกินด้วยกันเหรอ
ใช่คุณตินยังให้พวกเรากินได้ด้วยเลยถ้างั้นคุณตินก็ต้องกินด้วยสิ
แต่แต่ว่ามันจะมีคนรอดแค่คนเดียว ถ้าเกิดว่าฉันตายไปด้วย แล้วพวกเธอหนึ่งในนั้นจะแต่งงานกับใครอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณตินตายแล้วมีหนึ่งในผู้หญิงที่รอดก็ถือว่าพวกเราสองคนแต่งงานกันแล้วสมบัติของคุณตินทุกอย่างก็จะถือว่าเป็นของผู้หญิงคนนั้นไปเลยดีไหมล่ะคะแบบนี้แฟร์ดีนะ
เออเออ
ว่าไงล่ะคุณตินแฟร์แฟร์กันหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ้าเธอต้องการแบบนั้นก็ได้ ฉันจะกินด้วย
เออไม่ต้องหรอกค่ะ
อือฮึ
เอ่อ อะไรของเธอเนี่ยฮะฉันอุตส่าห์คิดวิธีดีๆถ้าเกิดว่าไอ้นั่นมันกินแล้วมันตายไปด้วยถ้าเกิดว่าเธอเป็นผู้ชนะเธอก็ไม่ต้องทนอยู่กับมันไม่ต้องทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รักแต่ว่าได้สมบัติฟรีๆมันดีมากแล้วไม่เห็นเหรอ
ฉันไม่ได้ต้องการสักหน่อย ถ้าเกิดว่าฉันรอดแล้วเขาไม่รอดอ่ะ มันก็เหมือนเดิมมาดิ
อะไรของเธอเลยเนี่ยฮะ เอ่อ อะไรกัน หัวเราะอะไรกันอะ
ฉันล้อเล่นน่ะเนี่ยองุ่นเธอกลับไปเถอะเรื่องเงินปลอบใจอ่ะฉันจะให้คนเอาให้เธอส่วนหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าฉันเจอคนที่ฉันต้องการแล้วแหละ
เออจริงเหรอนายจะให้เงินฉันเหรอ
อืมอาจจะไม่เยอะมากนะแต่น่าจะพอให้เธอตั้งตัวได้
เออ <laughs> ขอบใจนะ
เออ เอ้า แล้วแบบนี้การแข่งขันมันจบยังไงล่ะคะ
ก็จบด้วยการเธอเป็นคนชนะไง
ฮะ ชนะอะไร ชนะใครอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมไม่ต้องชนะใครหรอกเธอชนะใจฉันแล้ว
เออ <laughs> นี่ชนะแล้วเหรอเนี่ย
ชนะแล้วอ่ะก็ต้องมาเป็นเมียฉันแล้วก็อยู่กับฉันด้วยล่ะ
<laughs> ออกมาหาแฟนแค่แป๊บเดียว ได้แล้ว หาง่ายจริงๆเลยอ่ะ
หายง่ายแต่จากฉันไปไม่ง่ายหรอกนะ
<laughs> ค่ะ ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะจากอยู่แล้ว
<laughs>